เปิดภาพปาร์ตี้แก๊งนางฟ้าตัวท็อป รวมตัวกันที่บ้านมาดามแป้ง ริมทะเลชะอำ ถือว่าเป็นงานประจำปีกันไปแล้วนะคะสำหรับงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่จัดขึ้นที่บ้านมาดามแป้ง นวลพันธ์ล่ำซำค่ะ ปีนี้อาจจะจัดขึ้นเร็วสักหน่อยนึง ก็ได้จัดขึ้นที่บ้านจันทร์เต็มดวงที่ชะอำค่ะ เป็นคฤหาสน์หรูริมทะเลชะอำของมาดามแป้ง ที่งานนี้นะคะได้รวมนางเอกตัวท็อปนะคะ มากันแบบพร้อมหน้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอั้มพัชราภา แอนทองประสม แอปทักษะออน นัทมีเรีย นุ่นวรนุช เชอรี่เข็มอักษร แม้ปีนี้จะขาดคุณแม่ลูกสองอย่างศรีริต้าเจนเซ่นที่เพิ่งคลอดลูกสาวน้องเลริต้าได้ไม่กี่วัน ก็เลยไม่ได้มาร่วมงานด้วย แต่ว่าก็ยังมีพระเอกหนุ่มต่อธนภพ และก็หวานใจของแอปทักษะออน นนกุลชานนท์มาร่วมสีสันในงานด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นสนุกสนานค่ะ สองหนุ่มเนี่ยก็ช่วย entertain สาวๆได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการร้องเพลงนะคะ หรือว่าการเต้น การจับของขวัญนะคะ บรรยากาศในงานเนี่ยสาวๆรวมตัวกันแบบนี้ ยิ่งทวีคูณความสวยเข้าไปอีกค่ะ ซุปตาของเรานะคะที่จับได้รางวัลใหญ่ก็คือแอนทองประสมนั่นเองค่ะ จับได้เงินรางวัลจากมาดามแป้ง หนึ่งล้านบาทนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นอ้ำพัชราภา มือดีมือเฮงเหมือนเดิมเลยนะคะ จับได้กระเป๋า Hermes ด้วย สำหรับสาวๆคนอื่นๆนะคะ ก็ได้รางวัลกันทั่วหน้า งานนี้นางเอกซุปตาของเรานับวันยิ่งสนิทกันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรียกได้ว่ามีแต่คนรอดูภาพความสนุกของทุกๆปีค่ะ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะคะ